อิมแพ็คร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงไทย บริษัท เพอร์เฟค คอมพาเนียน กรุ๊ป และพันธมิตรจากจีน เอาใจคนรักสัตว์เลี้ยง แถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงสุดยิ่งใหญ่แห่งปี SmartHeart Presents Thailand International Pet Variety Exhibition 2024 ครั้งที่ 14 ณ อาคาร 7-8 อิมแพ็ค เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 3-6 ตุลาคม 2567 นี้
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะขอบอกว่างานในปีนี้ของเรา Smart Heart Present Thailand International Pet Variety 2024 เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ปีนี้เราจัดถึง 10,000 ตารางเมตร เรามีพันธมิตรที่สำคัญมากก็คือสมาคมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทย นำสินค้า Product ประมาณ 300 กว่าบูธนะคะ มาเพื่อที่จะเสนอในธีมของ Pet Racing นะคะ ปีนี้เรามีแน่นอนก็คือ Perfect Companion Group เป็นสปอนเซอร์หลักของเรา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงอีกหลาย ๆ รายการนะคะที่จะเข้ามาร่วม นอกจากนี้เรายังมีสมาคมที่สำคัญนะคะ ก็คือ สมาคม ISC นะคะ แล้วก็ ISCC นะคะ เพื่อที่จะมาร่วมในการ จัดงานเกี่ยวข้องกับการตัดขนและตกแต่ง สุนัขตกแต่งแมวนะคะ ปีนี้มีไฮไลท์ที่สำคัญมากเลยก็คือว่าทั้งสองสมาคมนี้เนี่ยจะทำการจัดประกวดนะคะในระดับนานาชาติ แล้วก็มีการเก็บคะแนน ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนชิพนะคะ มีกรรมการจากประเทศอเมริกา โดยวันที่ 3 และวันที่ 4 เนี่ยจะเป็นการตัดแต่งขนนะคะสุนัข แล้วก็ในวันที่ 5 และวันที่ 6 เป็นการตัดแต่งขนของแมวนะคะ เรามาดูว่ากิจกรรมนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมนานาชาตินี้เนี่ยจะมีคนที่เข้ามาร่วม แล้วก็สามารถที่ได้รับ certificate ก็คือเป็นเหมือนใบประกาศนียบัตร เป็นการส่งเสริมอาชีพของ pet grooming ในประเทศไทย นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมี pet exotic นะคะ ปีนี้เนี่ยมีจำนวนมากทีเดียวนะคะ มีหลากหลายชนิด วันนี้ที่เอามาโชว์ก็มีทั้งนก ทั้งกระต่าย ทั้ง สัตว์ งูนะคะสัตว์พิเศษ meerkat อะไรต่างๆ ซึ่งปีนี้เนี่ยสำหรับ pet Variety เนี้ยถือว่ามากันพร้อมพรั่งมากเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีเรื่องของการ ตรวจสุขภาพ มีการเชิญ คลินิกดังๆ มาร่วมในการตรวจสุขภาพทั้งสัตว์ ทุกประเภทที่เราพูดมาแล้ว หมาแมวนะคะ แล้วก็ pet exotic ทั้งหมด ก็คิดว่าในการประกวดทั้งหมดเนี้ยทุกท่านที่ชอบกระต่ายชอบเรื่องของ กิจกรรมการ วิ่งแข่งมาหาแม่มาหรือ pet แมวเลียหมาเลียนะคะแล้วก็มีการแข่งขัน กระต่ายกับเต่านะคะแล้วก็มีเรื่องของหนูแฮมสเตอร์เข้ามาร่วมในการแข่งขันด้วยก็สนุกสนานแน่นอนแล้วก็คิดว่าปีนี้เนี่ยที่พิเศษก็คือเราเนี่ยคิดว่าเราจะเชิญ ทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการมานำเสนอโปรโมชั่นที่สุดๆให้กับ ลูกค้าทุกคนแล้วก็เรามีทางความร่วมมือของทางจีนนะคะเมื่อกี้ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วว่า ทางชีเฝิง สัมมนานะคะจะเป็นการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงของทางจีนและของไทยมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ให้ผู้ประกอบการของเราหรือคนที่สนใจในตลาดจีนเนี่ยได้รู้ว่าทางตลาดจีนเนี่ยเขา มีแนวโน้มในเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนี่อย่างไรแล้วเขาก็ได้มารับทราบความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เป็น business matching ครั้งแรกในประเทศไทยระหว่างไทยกับจีนซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการยกระดับของ การทำ Pet Variety ไปสู่นานาชาติแล้วก็เราก็คิดว่ากิจกรรมเหล่านี้จะส่งเสริมอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยอย่างสูงปีนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะมี ผู้มาชมเนี่ยประมาณ 100,000 กว่าคนถึง 150,000 คนแล้วก็จำนวนบูธที่เรามานำเสนอ300 บูธเนี่ย มีทั้งการบริการมีทั้งผลิตภัณฑ์ในเรื่องอาหารในเรื่องแชมพูในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงที่เกี่ยวข้องกับ เพชรในประเภทต่างๆซึ่งปกติเนี่ยเราจะมีแค่หมาเท่านั้นใช่ไหมคะแล้วก็ใน วันที่3ถึงวันที่6นี้เนี่ยทาง Impact เปิด 10,000 ตารางเมตรโดยเราเอาค่าใช้จ่ายที่เป็นเรื่องของการเก็บบัตรเนี่ยมาหักให้กับทางการช่วยเหลือในเรื่องของอุทกภัยนะคะแล้วก็นำไปส่งมอบให้กับ ศูนย์ที่ดูแลเรื่องสัตว์จรจัดทุกประเภทที่เราได้มีส่วนร่วมทั่วประเทศไทยนะคะนอกจากนี้เงินที่ได้มีการเสียค่าผ่านประตูยังนำมาช่วย1 บาทเจ้าตู่ผู้หิวโหยแล้วก็นำไปในร่วมบุญนะคะกับทุกๆรายการที่เราไปร่วมในขณะนี้ก็อย่างเช่นที่เชียงรายนะคะเราเพิ่งนำส่งอาหารสัตว์ไปให้ก็ได้ช่วยเหลือสัตว์ที่ประสบอุทกภัยได้เยอะมากทีเดียวนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมพิเศษก็คือร่วมบุญโดยการ มีกิจกรรมใหม่ที่จะให้สัตว์เลี้ยงของเรามาร่วมทำบุญนะคะมาถวายสังฆทานมาฟังเทศน์ฟังธรรมเราจะนิมนต์พระสงฆ์มาซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ที่เป็นการสร้าง ความสัมพันธ์นะคะให้กับผู้ที่มาเลี้ยงสุนัขด้วยเลี้ยงสัตว์ทั้งหลายด้วยแล้วก็ระหว่าง Pet Parents ของแต่ละ สุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทด้วยนะคะคิดว่ากิจกรรมทั้งหมดที่มีเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจทุกอย่างเลยก็ฝากนะคะให้มาในวันที่3ถึงวันที่6ในเดือนตุลาคมนะคะวันพฤหัสเป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์เราจะมี พื้นที่ถึง 10,000 ตารางเมตรเปิดให้น้องสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเข้าฟรีนะคะแล้วก็เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะขอบคุณนะคะ